สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมา ทดสอบแอป Google Map นะครับ แอป Google Map นี่ก็เป็นแอปนำทางที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จัก Google Map นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ดูซิว่ามันจะทำงานแม่นยำขนาดไหนนะครับ มาดูซิว่าตำแหน่งของผมตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ โอ้โห เอ๊ะผมมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ผมขับรถเล่นๆมานะครับ ขับรถเล่นๆกินลมชมวิวมาเรื่อยๆมาโผล่ตรงนี้ได้ไงไม่รู้ครับเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เอา อยู่ที่ไหนเอ่ยไหนดูสิ สวนสาธารณะเวียงแหง อยู่ตรง หน้าวัดเวียงแหงครับนี่ครับนี่วัดเวียงแหงครับเนี่ย วัดเวียงแหงอยู่ตรงนี้ครับ เวียงแหงก็คือเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ครับตำแหน่งสีน้ำเงินเนี่ยครับคือผมตำแหน่งที่ผมอยู่นะ ผมอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้ครับ ขับรถเล่นๆมาเรื่อยกินลมชมวิวมาเรื่อยๆมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน นะครับ โอ้ my god ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ครับ แล้วลองซูมเข้าไปแบบว่าไกลๆหน่อยซูมแบบไกลๆนะดูซิว่า เราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ ซูมไกลๆนะครับ นี่แอป Google Map นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับมันเยี่ยมมากเลย ตอนนี้ผมเนี่ยครับจุดสีน้ำเงินนี่คือผมจุดที่ผมอยู่นะ ตอนนี้ครับ จากเวียงแหงไปเราก็จะไป ไหนต่อครับดู อะไรราชบุรีทำไมมาโผล่ตรงนี้ ไม่ใช่ละ <laughs> จากจุดที่ผมอยู่นะครับ ถ้าขึ้นไปตามถนนเส้นหลักนะครับถนนสายหลักเนี่ยก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะไป ผ่านโรงเรียนบ้านเวียงแหง เวียงแหงกาแฟ ผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วก็โรงพยาบาลเวียงแหง สถานีตำรวจเวียงแหงขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ เวียงแหงรีสอร์ทแอนด์สปา อันนี้อะไรเนี่ย เมื่อกี้เห็นคำว่าราชบุรีแวบๆนะครับเมื่อกี้มาได้ไงเนี่ย เห็นแวบๆอะไรราชบุรีอะไรไม่รู้ ไม่รู้มาได้ไงครับ ไปเรื่อยนะครับ โรงเรียนเวียงแหงวิทยาคมนะครับ ไปเรื่อยๆ พอเลยนี้มาก็จะ เป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนาแล้วก็ขึ้นไปอีกขึ้นไปเรื่อยๆดูซิว่าจะไปไหนไปถึงไหนครับ วัดแม่หาดเฉลิมพระเกียรตินะครับ ขึ้นไปอีกครับขึ้นไปอีก ไปเรื่อยๆครับ บ้านอุ่นไอแสงอรุณ โอ้ไปไหนเนี่ย จะพาเราไปไหนเอ่ย โอ้ ดูสิ มันที่ไหนเนี่ยงงฮะดูไปดูมางงนะเนี่ย เดี๋ยวดูไกลๆก่อนดูไกลๆก่อนมันจะงงนะ วัดฟ้าเวียงอินครับดูซิว่าวัดฟ้าเวียงอินอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้มีบ้านเปียงหลวงครับ อันนี้คือโรงเรียนบ้านเปียงหลวงเปียงหลวงเกสต์เฮาส์นะ วัดไม้หงไหล ขึ้นไปนี้ก็จะเป็นชายแดนพม่านะครับเนี่ยครับนี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชายแดนพม่าครับเนี่ยครับ ข้างล่างเป็นประเทศไทยนะครับข้างบนนี้เป็นชายแดนพม่า โอ้ นี่ผม เกือบถึงชายแดนพม่าครับเนี่ย ดูจุดที่ผมอยู่ครับนี่ครับผมอยู่จุดสีน้ำเงินนะครับผมอยู่จุดตรงนี้นะครับ จุดสีน้ำเงินเนี่ยจุดที่ผมอยู่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะครับขณะนี้นะ ขึ้นไปอีกไม่ไกลนะครับนะ ก็จะถึงชายแดนพม่านะครับนะ นี่คือเป็นเขตพม่านะครับ เป็นภาษาพม่ามาเลย นะครับนี่คือ จุดสีน้ำเงินที่ผมอยู่นะครับคืออำเภอเวียงแหงนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นอำเภอปายเนาะนี่ครับ มันอยู่คนละถนนคนละเส้นทางกัน นะครับเส้นนี้ขึ้นมาจะเป็นอำเภอปายนี่เวียงแหง จะอยู่คนละเส้นทางนะครับแต่ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะ นี่ก็เป็นพม่านะครับนี่ก็แม่ฮ่องสอนนะครับเนี่ย แม่ฮ่องสอนอยู่ตรงนี้ อำเภอปายอำเภอเวียงแหงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ คืออยู่ใกล้พม่ามากเลยอยู่ใกล้เขต ชายแดนมากเลยครับเนี่ย อุทยานแห่งชาติ ดอยผ้าห่มปก อ้อ แอป Google Map เนี่ยครับ ถ้าหากว่าโทรศัพท์ บางเครื่องนะครับที่ GPS ไม่ค่อยแม่นเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนนะครับมันจะไม่ตรงตำแหน่งเนาะ อย่างโทรศัพท์เครื่องเก่าของผมนะครับผมไม่บอกยี่ห้อแล้วกันเนาะ โทรศัพท์เครื่องเก่าของผมเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง การระบุพิกัดของ GPS นะครับ ระบุตำแหน่งของเราเนี่ยปัจจุบันของเราเนี่ย บางทีเราอยู่ตรงนี้นะครับ แต่มันบอกว่าเราอยู่อีกที่หนึ่งนะห่างกันเป็น500 เมตรบ้าง1 กิโลบ้างอะไรครับ บางทีกระโดดไปกระโดดมาครับบางทีก็ตรง ตรงบ้างกระโดดไปที่อื่นบ้างรอบๆห่างจากที่เราอยู่นะครับไม่ใช่จุดปัจจุบันที่เราอยู่ แต่เครื่องนี้ครับยอมรับเลย GPS แม่นมากครับคือตรงเป๊ะๆไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ช่างนะ GPS จะแม่นมากเลยจะตรงมากเลยครับ GPS เครื่องนี้ โทรศัพท์บางเครื่องนี่ GPS เพี้ยนนะครับ มันทำให้เรา ไม่สามารถระบุตำแหน่งปัจจุบันของเราได้ถูกต้อง มันก็จะมีปัญหาในการที่เราจะใช้ในการ เดินทางเช่นว่าให้ Google Map นำทางอะไรนะครับ อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับจากตำแหน่งปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วนี่ถ้าโทรศัพท์รุ่นไหนเครื่องไหน GPS ไม่แม่นนะครับแย่มากนะครับไม่สามารถพึ่งพาอาศัยได้ เนี่ยผมก็ มาทดสอบ ความแม่นยำของ GPS ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่ามันจะแม่นยำขนาดไหนคือผมตอนนี้ผมยังไม่ไปไหนเนาะยังอยู่ที่เดิมอยู่ โทรศัพท์เครื่องเก่าผมนี่ บางทีเราอยู่ที่เดิมนะครับอยู่ไม่ได้ไปไหนอยู่ตรงนั้นแหละ แต่มันกระโดดไปกระโดดมาครับกระโดดไปที่อื่น100 เมตรบ้าง200 เมตรบ้าง500 เมตรเป็นกิโลก็มีครับกระโดดไปโดดมาครับ แต่นี่นิ่งเลยคือเราอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นคือจับตำแหน่งเรานิ่งเลยเหมือนกันนะ อำเภอเวียงแหงนี่โอ้โหเส้นทางสุดโหดนะครับ ไม่ใช่ใกล้นะครับกว่าจะมาถึงเนี่ยโอ้โห นี่ผมจะไล่ให้ดูครับว่าผมมาไงเนี่ย มาตามทางเส้นเนี้ยครับเนี่ย ขึ้นมาบนโอ้โหทางโหดมากครับเนี่ยมาจาก นี่ครับนี่คือเส้นทางที่ผมมานะครับเนี่ย ดูครับเนี่ยครับที่ผมมาเนี่ย ขึ้นเขาลงดอยนะครับขึ้นดอยลงดอยทางคดเคี้ยวมากเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย ทางคดเคี้ยวมากนะครับ บางจุดก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับถ้าจุดไหนมีสัญญาณโทรศัพท์เขาก็จะมีป้ายบอกนะครับ เขาจะติดป้ายไปเลยว่าตรงจุดเนี้ย มีสัญญาณโทรศัพท์ เขาจะบอกเลยครับว่าจุดไหนมีสัญญาณโทรศัพท์สามารถติดต่อได้สามารถโทรได้นะครับเขาจะบอก จะมีป้ายบอกเลยนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่มี นอกจากที่ว่าเป็นยอดเขาสูงๆบางจุดบางตำแหน่งนะครับ ที่มีสัญญาณโทรศัพท์เขาก็จะมีป้ายบอก Google Map นี่ถ้าเราเล่นเป็นนะครับสนุกนะครับ ถ้าเราใช้เป็นเนี่ยสนุก มีประโยชน์มากเลยเนี่ย นี่ครับนี่พื้นที่ผมมานะครับเนี่ยทางเส้นนี้ขึ้นอันนี้ที่เป็นถนนสายใหญ่นะครับเป็นถนนสายเชียงใหม่ ฝาง เชียงใหม่แม่อายนะครับเส้นนี้ครับ ผมขึ้นมาเนี่ยครับเนี่ย ขึ้นมาทางนี้ครับ ถ้าไปทางซ้ายก็เข้าเชียงใหม่ไปทางขวาก็ไป ฝางไปชัยปราการไปแม่อายนะครับ เนี่ยตรงขึ้นไปเนี่ยครับเนี่ยตรงขึ้นไปเนี่ย โอ้โหทางสุดยอดเลย โค้งไปโค้งมาเดี๋ยวขึ้นเขาเดี๋ยวลงเขานะครับทางหักศอกโค้งหักศอกเยอะมากดูสภาพถนนครับ หักศอกเยอะมากเลย ถ้าฝนตกนี่สนุกกันใหญ่นะ ขนาดฝนไม่ตกยังแย่เลยนะครับ ห้องเรียนเคลื่อนที่รีซอร์แม่จาเหนือนะ หมู่ส่วนมากจะเป็นชาวเขานะครับที่นี่เวียงแหงนะครับเป็น แมวก็มีรีซอร์ก็มีมูเซอร์ก็มี ไทยใหญ่ก็มีครับมีหลายเผ่านะครับ หน่วยพิทักษ์ป่าขุนแม่งาย ใครที่อยากจะท้าทายสมรรถนะของรถยนต์นะครับ ว่ารถเราแรงแค่ไหน แล้วก็ทดสอบฝีมือเราด้วยนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้มาเที่ยวเส้นนี้นะครับ มาทาง เวียงแหงเนี่ย รับรองสนุก สนุกแน่นอนครับ ขับรถมันมาก ทางโค้งเยอะหักศอกเยอะครับ ยิ่งแต่ฝนตกนี่สนุกนะขึ้นมาถึงบนดอยนะครับ โอ้โหมันแบบ มันหมอกปกคลุมนะครับบนยอดดอยนะครับบนยอดดอยสูงนะมันจะหมอกปกคลุมเหมือนหน้าหนาวเลยทั้งที่ไม่ใช่ฤดูหนาวครับ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับ แต่หมอกปกคลุมนี่เหมือนฤดูหนาวเลยอะ วิวสวยมากครับ ใครชอบถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนี่ มาทางเส้นเนี้ยสนุกครับ ถ้ามาตอนเช้าๆนะหรือว่าแม้กระทั่งกลางวันนะครับกลางวันก็ช่างเถอะถ้าเป็นดอยบนยอดดอยสูงเนี่ยมันจะมีหมอกปกคลุมเลย นี่ครับมีคำว่าราชบุรีตรงนี้ครับแปลกมากเลยเนี่ยอะไรราชบุรีเนี่ย มาได้ไง ลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับถ้าเราดูใกล้ๆก็ไม่มีอะไรนะแต่ถ้าเราดูแบบ ไกลๆครับจะเห็นกับคำว่าราชบุรีนะมันแก้วเนี่ย นี่ครับนี่ครับ เอ๊ะ นี่ครับถ้าเราจะเห็นคำว่าราชบุรีใช่ไหมครับเนี่ยครับเนี่ย แต่พอซูมเข้าไป ก็ไม่เห็นมีนะครับ มีแต่ปั๊มปตท. ปั๊มน้ำมันปตท.ครับเนี่ย ไม่มีคำว่าราชบุรี